คมคายพาหมอไปคำคิงโดยนายกองโทดรคมคาย Udornpim ท่านเป็น ผู้บริหารหรือเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามเนี่ยได้คิดได้เริ่มขึ้น โครงการนี้นอกจากจะมี โครงการพาแพทย์หมอ พยาบาลไปให้บริการพี่น้องประชาชนนะเมื่อวานก็ออกที่องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงยืนมีประชาชนมารับบริการมากมายเลยค่ะแต่ที่น่า สนใจก็คือ ท่านนายกคมคายเนี่ยนำแว่นตาหรือว่ามีการวัดสายตา ตรวจแว่นตาเอ่อตรวจสายตามีการวัดสายตาเสร็จแล้วก็มีการมอบแว่นตาให้กับผู้ที่มารับบริการ ที่มีปัญหาทางสายตา เป็นอีกโครงการดีอีกโครงการหนึ่งซึ่งนอกจากจะดูแลสุขภาพร่างกายเบื้องต้นทางร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยทางสายตาซึ่งถึงแม้ว่าพวกเราอ่ะมีปัญหาแต่บางครั้งเราไม่มีเวลาที่จะไปตรวจอันนี้ก็ ท่านนายกคมคายก็มอบให้เจ้าหน้าที่มอบให้คณะพยาบาล เจ้าหน้าที่พยาบาลออกไปวัดสายตาแล้วก็มอบแว่นตาให้กับผู้ที่มีปัญหาทางสายตา ในโครงการคมคายพาหมอไปคำคิงในครั้งนี้ด้วย ก็ขอขอบคุณ แทนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามนะคะที่ท่านนายกคมคายได้ห่วงใยใส่ใจประชาชน รอบ เขาเรียกว่ารอบด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องอยู่แม้กระทั่งเรื่องสุขภาพและที่ทึ่งที่สุดก็คือเรื่องสายตา นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็น เล็กๆน้อยๆที่จะฝากว่า ความที่เราใส่ใจพ่อแม่พี่น้องเปรียบเสมือนสุขภาพของเราเองเนี่ยก็จะทำให้เราแก้ปัญหาได้ถูกจุด ค่ะ